สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ 14 มกราคม 2569 คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวทักแชททักไลน์มีค่าครูนะคะ ตอนนี้เรามาเริ่มนะคะ จากคนวันอาทิตย์ค่ะ คนวันอาทิตย์นะคะ Judgment นะคะคำพิพากษา เทวดาเป่าแตรให้คนตายฟื้นคืนชีพนะคะ 4ไม้เท้า 1ไม้เท้า เจ้าชายไม้เท้านะคะ การงานดีค่ะ การงานนะคะเขาเรียกว่าขยันมากนะคะ ละเอียดรอบคอบนะคะ บางคนมีโอกาสเริ่มงานใหม่นะคะ การสมัครการสอบการแข่งขัน การรองานการสมัครงานจะได้รับข่าวดี บางคนนะคะเรียกว่าจะได้งานแบบกระทันหันนะคะ หรือการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงด้านของการงานแบบกระทันหันได้เหมือนกันนะคะ บางคนได้ที่ใหม่นะคะ เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ หรือว่าธุรกิจส่วนตัวก็มีโอกาสเริ่มงานใหม่ บางคนนะคะทำงานทั้ง7วันเลยนะคะ Judgment เขาเรียกว่าคนที่กำลัง มีความเครียดกังวลใจสิ่งใดก็แล้วแต่นะคะเขาเรียกว่าจะ ค่อยๆพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ ใครมีคดีความคดีความสิ้นสุดนะคะศาลยกฟ้องนะคะ จะชนะคดีความนะคะ แต่เราต้องเป็นคนที่โดนใส่ร้ายนะคะ ถ้าเราผิดเราโดนลงโทษอย่างแน่นอนนะคะ เพราะตัดสินจากความยุติธรรมที่สุด ตัดสินจากบุญและก็กรรมนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะ ความรักของคนที่มีคู่ครองนะคะ มีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์แบบกระทันหันนะคะ ส่วนทางด้านของคนโสดมีโอกาสพบคนถูกใจนะคะ เจอปุ๊บรักปั๊บ เจอปุ๊บถูกใจทันทีนะคะ บางคนมีโอกาสเจอกันในสายงานได้ด้วยนะคะ รวมทั้งบางคนนะคะ มีโอกาสย้ายที่อยู่ด้วยนะคะ การปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเรื่องที่อยู่ที่อาศัย แต่ก็จะดีกว่าเดิมได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ หมายเลขจากบัตรประชาชน 3 ตัวหน้านะคะ 3 ตัวหลังเสี่ยงทิ้งไว้นะคะ จะให้โชค ส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลข 0410 นะคะ 0410 นะคะ ต่อไปนะคะ คนวันจันทร์ คนวันจันทร์ 2เหรียญนะคะ ช่วงนี้คนวันจันทร์รายจ่ายค่อนข้างเยอะค่ะ บางคนเข้าซ้ายจ่ายขวานะคะ หรือเรียกว่ากำลังหมุนการเงินนะคะ บางคนหมุนติ้วๆเลย มีโอกาสกดบัตรเครดิตนะคะสำหรับใครบางคนนะคะ เจ้าชายเหรียญนะคะ การเงินยังมีเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะ แต่เราก็ต้องเก็บต้องออมด้วยนะคะ จะได้รับข่าวดีจากบุตรหลานบริวารนะคะ ราชินีไม้เท้านะคะการงานนะคะจะได้รับข่าวดีบางคนมีโอกาสเริ่มงานใหม่ๆได้ด้วยนะคะหรือจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการงานนะคะการรองานนะคะการสมัครงานการสอบการแข่งขันนะคะจะได้ดีนะคะ8เหรียญนะคะธุรกิจส่วนตัวนะคะ มีลูกค้าเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะใครที่ทำเกี่ยวข้องกับประเภทช่างอู่ช่างซ่อมนะคะงานทางด้านที่ต้องใช้ฝีมือนะคะลูกค้าสั่งออเดอร์ตลอดนะคะยิ่งขยันยิ่งได้เงินยิ่งขยันยิ่งสร้างเม็ดเงินนะคะเรียกว่าการเงินเอาตัวรอดได้นะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะก็ยังเป็นความรักที่ดีคนโสดนะคะ บางคนมีโอกาสจะเจอกันในสายงานได้ด้วยนะคะส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะเลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข2008นะคะ2008นะคะ ต่อไปนะคะคนวันอังคาร คนวันอังคารนะคะ2ถ้วยนะคะจะได้เจอเพื่อนใหม่ๆนะคะช่วงนี้นะคะหรือคนโสดมีโอกาสพบคนที่ถูกอกถูกใจนะคะ6เหรียญนะคะบางคนมีโอกาสเกี่ยวข้องกับการทำบุญนะคะการให้ทานการบริจาคทานนะคะการเงินรายจ่ายค่อนข้างเยอะนะคะเข้าซ้ายจ่ายขวาได้มาจ่ายไปบางคนนะคะอาจจะเขาเรียกว่าอาจจะมีบุตรหลานบริวารมาขอความช่วยเหลือนะคะมาหยิบมายืมทางด้านของการเงินได้ด้วยเหมือนกันนะคะราชินีเหรียญนะคะ จะได้รับข่าวดีเกี่ยวข้องกับเขาเรียกว่าบางคนนะคะใครที่รอการเงินอยู่นะคะมีโอกาสได้รับเป็นเงินก้อนนะคะก้อนใหญ่ก้อนโตนะคะ หรือใครที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ช่วงนี้นะคะจะซื้อจะขายจะแลกเปลี่ยนนะคะกู้แบงก์กู้ธนาคาร จะได้รับข่าวดีนะคะประสบผลสำเร็จนะคะเรียกว่าการค้าการขายวันนี้ก็จะมีเม็ดเงินเข้ามานะคะเห็นผู้หญิงผิวขาวเดินเข้ามาก็ดูแลดีๆเขาเรียกว่าผู้หญิงผิวขาวจะนำความสำเร็จมาให้นะคะ The Star นะคะความสุขนะคะ happy มีโอกาสเดินทางไปพักผ่อนนะคะบางคนเกี่ยวข้องกับธรรมชาติได้ด้วยนะคะคุณผู้หญิงช่วงนี้รายจ่ายการเงินค่อนข้างเยอะนะคะมีโอกาสเกี่ยวข้องกับศัลยกรรมนะคะเสริมเติมแต่งความสวยความงามหรือบางคนก็มีโอกาสเปลี่ยนเขาเรียกว่าซ่อมแซมร้านค้าก็ได้นะคะซ่อมแซมที่อยู่ที่อาศัยก็ได้ปรับเปลี่ยนฮวงจุ้ยก็ได้นะคะส่วนทางด้านของความรักนะคะของคนโสดนะคะมีโอกาสพบคนถูกอกถูกใจนะคะนะก็หาเวลาออกเดินทาง บ้างนะคะคนวันอังคารนะคะมีโอกาสได้เจอกันในนอกสถานที่ได้ด้วยนะคะ โชคลาภนะคะเลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีมีเลข2607นะคะ2607นะคะต่อไปนะคะคนวันพุธ คนวันพุธนะคะอัศวินดาบนะคะพร้อมลุยพร้อมสู้นะคะเขาเรียกว่าการงานนะคะลำแข้งลำขานะคะแต่ทุกอย่างคนวันพุธต้องลงมือทำด้วยตัวเองนะคะวันนี้อาจจะ บางคนก็เรียกว่าทำงานที่แข่งกับเวลาก็ได้นะคะหรือว่ารีบไปรีบกลับก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ The Empress นะคะ ราชินีพระจันทร์นะคะ งานทางด้านประเภทความสวยความงามนะคะ เกี่ยวข้องกับผู้หญิงนะคะ พวกเสื้อผ้าหน้าผม หรือประเภทอาหารเสริมนะคะงานออนไลน์ งานโซเชียลค่อนข้างเด่นนะคะ ลูกค้าออเดอร์เยอะเลยนะคะ โดยเฉพาะลูกค้าที่เป็นผู้หญิงนะคะ คุณหญิงคุณนายนะคะ มักจะเข้ามาใช้บริการนะคะ ช่วงนี้นะคะก็เรียกว่าการงานค่อนข้างเด่นนะคะ Justice นะคะ บางคนก็มีโอกาสเกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการนะคะ หรือเกี่ยวข้องกับต่อทะเบียนก็ได้นะคะ ต่อบัตรประชาชนต่อประกันก็ได้นะคะ หรือใครที่อยากได้รถใหม่เปลี่ยนรถใหม่รีไฟแนนซ์รถใหม่ ก็มีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จได้ด้วยนะคะ ความรักของคนมีคู่มีโอกาส ตั้งท้องตั้งครรภ์มีบุตรหลานบริวารนะคะ หรือว่าใครที่กำลังคบหาดูใจกันอยู่ช่วงนี้นะคะ บางคนถึงขั้นตกลงปรงใจจดทะเบียน หรือเข้าสู่ประตูวิวาห์แบบกระทันหันก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ หมายเลขจากบัตรประชาชนนะคะ จะให้โชค ส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่24นะคะ มีเลข 0321 นะคะ 0321 ต่อไปนะคะ คนวันพฤหัส คนวันพฤหัสนะคะ คนวันพฤหัสนะคะ ราชาไม้เท้านะคะ วันนี้คนวันพฤหัสนะคะ ขยันมากนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ เรียกว่า มีโอกาสเริ่มงานได้ด้วยนะคะนะใครบางคนมีโอกาสเริ่มงานใหม่ หรือว่าการสมัครงาน การรองานนะคะ การสอบ การแข่งขันนะคะ ช่วงนี้จะได้ดีนะคะ10เหรียญการเงินดีมากค่ะนะคะ ใครรอคอยการเงินอยู่บ้างนะคะ บางคนมีโอกาสเป็นเงินก้อนใหญ่นะคะนะหรือว่าใครที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะ จะซื้อจะขายจะแลกจะเปลี่ยนจะกู้แบงก์กู้ธนาคารช่วงนี้จะได้รับข่าวดี2ไม้เท้านะคะ คนวันพฤหัสวันนี้นะคะ อาจจะมีคนเข้ามาขอคำปรึกษาขอคำชี้แนะขอความช่วยเหลือได้นะคะ ตัวเราเองก็เหมือนกันนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการงานนะคะสองไม้เท้าเขาเรียกว่าต้องมีคนช่วยเหลือต้องมีคู่หูต้องมีที่ปรึกษาต้องมีบัดดี้นะคะงานบางสิ่งบางอย่างเราไม่สามารถทำคนเดียวได้นะคะ การเดินทางนะคะต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะ งานออนไลน์งานทางด้านของโลกของโซเชียลหรือว่าสินค้านำเข้าส่งออกระหว่างประเทศ ช่วงนี้นะคะ การเงินการงานค่อนข้างเด่นนะคะ10ไม้เท้างานเยอะนะคะ รับภาระสิ่งต่างๆ มากมาย บางคนทำงานทั้ง7วันเลยนะคะ ส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะ จะมีโชคมีลาภจากบ้านเลขที่นะคะ จะให้โชค ส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่24นะคะ มีเลข0020นะคะ0020นะคะ คนวันศุกร์ คนวันศุกร์ Strength นะคะ คนวันศุกร์ช่วงนี้นะคะ การงานนะคะเขาเรียกว่าถึกอึดอดทนนะคะงานหนักงานเหนื่อยคนศุกร์ไม่กลัวขอให้มีงานเถอะนะคะเขาเรียกว่ารับผิดชอบดีมากนะคะในเรื่องของการงานวันนี้อาจจะมีงานหนักๆงานเหนื่อยๆเข้ามาให้เราต้องรับผิดชอบได้นะคะแต่ทุกอย่างคนวันศุกร์เคลียร์ได้นะคะราชินีไม้เท้านะคะการงานมีโอกาสเริ่มงานนะคะใครรองานอยู่ก็จะได้รับข่าวดีนะคะการสมัครงานการรองานนะคะการเริ่มงานใหม่นะคะนะก็ประสบผลสำเร็จหรือบางคนก็เรียกว่าทำงานมากกว่าหนึ่งอย่างมีโอกาสทำงานมากกว่าหนึ่งอย่างนะคะบางคนทำงานควบคู่2อย่าง3อย่างคนวันศุกร์นะคะก็เรียกว่างานอย่างเดียวเอาไม่อยู่นะคะเพราะว่าเป็นคนฉลาดนะคะพวก Strength พวก Magician นะคะเครื่องหมาย infinity นะคะอยู่บนสมองเขาเรียกว่า ต้องทำงานมากกว่าหนึ่งอย่างนะคะหรือ ใครที่ทำงานทางด้านประเภทออนไลน์นะคะอยากจะผันตัวมาเป็นพ่อค้าออนไลน์แม่ค้าออนไลน์ก็สามารถทำได้นะคะนะเขาเรียกว่าคนวันศุกร์นะคะเป็นคนมีสมองดีนะคะเป็นนัก present นะคะนักพูดนักวิชาการงานทางด้านประเภทนี้นะคะค่อนข้างเด่นด้วยเหมือนกันนะคะนะเขาเรียกว่า แก้ไขปัญหาสิ่งต่างๆได้ดีนะคะหรือว่า งานออนไลน์ก็ขอให้เน้นไลฟ์สดหน่อยนะคะคนวันศุกร์นะคะค้าขายเก่งพูดเก่งคุยเก่งนะคะเรียกลูกค้าเข้ามาได้ดีนะคะช่วงนี้นะคะต้องใช้คำพูดให้เป็นประโยชน์นะคะถ้าเราไม่กล้าที่จะพูดไม่กล้าที่จะไลฟ์สดนะคะนะใครที่ทำทางด้านนี้นะคะก็ขอให้เขาเรียกว่าต้องกล้านะคะแล้วความสำเร็จมันก็รออยู่นะคะการเงินไม่ขาดนะคะการเงินมีเข้ามาอยู่เรื่อยๆเงินเก่าหมดเงินใหม่มาเงินเก่าหมดเงินใหม่มานะคะคนวันศุกร์นะคะหรือใครที่เป็นหมอดูนะคะช่วงนี้นะคะค่อนข้างแม่นยำ sixth sense แม่นยำด้วยนะคะฝันแม่นด้วยนะคะ คิงดาบมุ่งมั่นเข้มแข็งแข็งแกร่งนะคะ เรียกว่า มี ช่วงนี้นะคะบางคนก็เรียกว่ามีบางสิ่งบางอย่างต้องตัดสินใจด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะ คนที่มีคู่ครองอยู่แล้วโดยเฉพาะคนผู้หญิงนะคะช่วงนี้นะคะค่อนข้างจะเขาเรียกว่า เป็นคนที่ไม่ค่อยจะหวานนะคะกับคนรักได้ด้วยนะคะพูด เขาเรียกว่า แข็งๆนะคะก็ต้องลดลงมานะคะยังเป็นความรักที่ดีนะคะคนวันศุกร์ก็เรียกว่าเป็นคนที่ปากไม่หวานนะคะแต่ความจริงใจมันก็มีนะคะ เพียงแต่ว่าพูด ถ้าเป็นคนถ้าจะพูดกันตรงๆก็เรียกว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะข่มคนรักนะคะข่มคู่ครองได้ด้วยเหมือนกันนะคะส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะเลขหน้าไพ่จากไพ่24นะคะมีเลข8010นะคะ8010 คนเสาร์นะคะ โหคนเสาร์ Wheel Fortune เป็นไพ่ lucky ค่ะดวงดีนะคะคนเสาร์ช่วงนี้นะคะ มีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงช่วงนี้จะได้อะไรแบบฟลุกๆนะคะได้งานแบบฟลุกๆได้เงินแบบฟลุกๆได้ในสิ่งที่คาดไม่ถึงนะคะใครที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์บางคนเกี่ยวข้องกับที่ดินเกี่ยวข้องกับบ้านเกี่ยวข้องกับจะซื้อจะขายจะแลกจะเปลี่ยนนะคะช่วงนี้จะกู้แบงก์กู้ธนาคารจะได้ดีจะได้รับข่าวดีนะคะเขาเรียกว่าดวง กำลังจะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนะคะ หนึ่งถ้วยนะคะ มีคนหยิบยื่นสิ่งที่ดีมาให้โดดเด่นเรื่องอสังหาริมทรัพย์นะคะการงานก็เด่นนะคะนะใครรองานอยู่บ้างราชินีดาบนะคะมีบางสิ่งบางอย่างต้องตัดสินใจนะคะเจ็ดไม้เท้านะคะจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการงานแต่เราต้องไม่อยู่เฉยนะคะต้องใช้ความเขาเรียกว่าต้องกระตือรือร้นต้อง active ตัวเองนะคะนอนอยู่เฉยๆมันก็ไม่มีนะคะเราก็ต้อง ออก หานะคะแล้วความสำเร็จมันก็รออยู่นะคะบางคนนะคะการสมัครงานการรองานการสอบการแข่งขันจะได้ดีประสบผลสำเร็จนะคะส่วนทางด้านของความรักนะคะ นะมีโอกาสกินทานอาหารร่วมกันช่วงนี้พักผ่อนร่วมกันนะคะคนวันเสาร์กินเยอะด้วยช่วงนี้นะคะนะโดยเฉพาะใครที่ทำงานเยอะๆก็เหนื่อยก็ต้องเขาเรียกว่ากินเยอะทานเยอะนะคะส่วนทางด้านของคนที่ เป็นโสดนะคะมีโอกาสพบคนถูกใจได้นะคะโชคลาภนะคะบ้านเลขที่หรือว่าเลขโฉนดที่ดินจะให้โชคส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่24เป็นเลข0107นะคะ0107นี่คือดวงของคนทั้ง7วันนะคะก็จบลงแล้วกับคำทำนายเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ